มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน งวดนี้มาแน่เลขยอดทำบุญแม่น้ำหนึ่ง เลขเด็ดเสี่ยงโชคยอดทำบุญแม่น้ำหนึ่ง คอหวยพลาดได้ไง แห่ตีเลขเด็ดจากยอดบริจาคของแม่น้ำหนึ่ง หลังชวนแฟนคลับร่วมกันทำบุญด้วยการซื้อถุงยังชีพแจกประชาชนที่ได้รับผลกระทบ วันที่ 19 สิงหาคม 2564 แม่น้ำหนึ่งผู้เชี่ยวชาญการใบ้หวยแห่งปี 64 ได้ออกมาโพสต์ เปิดเผยยอดทำบุญ โดยออกมาระบุข้อความว่า สัมภเวสีมาขอส่วนบุญแต่เช้า วันนี้ฉันจะปังอีก ไปทำบุญกันนะคะ วันนี้แจกถุงยังชีพ 1,200 ชุด อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ยอดบุญ 37,029 บาท ทั้งนี้หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป บรรดาชาวโซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะแฟนคลับที่ติดตามการใบ้หวยของแม่น้ำหนึ่ง ที่หลังได้เห็นตัวเลขทำบุญก็พากันตีเป็นเลขเด็ดในทันที เรียกได้ว่าวันที่ 1 กันยายน 2564 นี้รู้กัน ว่าเลขยอดทำบุญของแม่น้ำหนึ่งจะช่วยให้โชคอีกครั้งหรือไม่ครับ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิตโปครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ